ลงมานี่บ่
มาเว้น
สวัสดีครับ เอฟ ซี ที่น่ารักที่อยู่ทางบ้านนะครับ
ตัวนั้นก็เพเขาขอก่อนเสียบปลั๊กเลยดิ
ลงไปนี่นะรถสมัยเขาเคลื่อนเขา
ส่งไว้เลย
ตอนนี้ก็
เราส่งไว้นั่น
มาส่ง
วางไว้ถนน
หลังคาแล้วครับ เอฟ ซี
เราทำงานเราต้องรอบคอบ
เอาเข้าไปตรงโน้นเลย
ประตู
เดี๋ยวนี้ข้างหน้าไงข้างหน้าไง
เอา
อ่าแล้วใครโทรมาอีกไอ้ไหนเอ้ย
ไว้ยกคอเลย
นี่ครับ
ในที่สุดก็
ไปทดสอบก่อน
ของที่เราสั่งเนาะโอ้รวดเร็วทันใจนะครับพี่น้อง
พวกพี่ๆเขากำลัง ส่งมาถึงแล้วครับ
อ่า
ถือว่ามัน
กำลังเอาของลงครับ
แล้ว
เอฟ ซี
ส่งปุ๊บนะครับ
นี่ครับ
โอ้เร็วเร็วเร็วดี เร็วดี
นี่
อ่าอีเม็ดโทรศัพท์อีเม็ดโอ้ก็แม่
วันนี้แดดร้อนมากนะวันนี้เนาะ แดดร้อนนะครับเอฟ
นี่นะ
ซี ไม่เหมือนทุกวันนะครับผมวันนี้
<laughs>
ก็นี่นะ เอฟ ซี เดี๋ยว
สังกะสี
เราโอ้อย่าเพิ่งมุงเนาะให้ให้ให้มันร่มก่อนเนาะค่อยมุงเนาะ
ลอนใหญ่
ใช่ใช่ใช่มันแดดร้อนมันแดดร้อน
เดี๋ยวเราทำด้านล่างก่อน
พ่อว่าให้มันแดดสะก่อนจังมุง
ฝา
แล้วเราติดหน้าต่างติดประตู
ฝาบ้านนะครับเอฟ ซีแล้วก็
ก่อน เดี๋ยวค่อยแดดร่ม
ไม้ฝาซึ่ง
ค่อยเอ่อมุง
เซล่า
ครับผม
นะฮะกว่าจะได้มุงก็ได้ติดอันนี้ก่อน
อืม พวกพี่ๆเขามาส่งสองที่นะครับ ที่บ้านมะนาวกับ บ้านหนองแดงครับวันนี้ อืม ไม่ต้องรีบหรอกครับพี่ <laughs>
อันอันไทเซียนนี่จะว่ารถปูนหกล้อสิเข้าได้วันนี้
นี่เด็กเขาเคยอยู่ธนวัฒน์
บ่เขาเขาได้บ่
ฮะ
เข้าได้แค่นี้แหละครับ
ฮะ
เข้าได้แค่นี้แหละพวกล้อเพราะมันที่ลุงโม่ข้างบน
เนาะ
โอ
ครับผมโม่มันมันเชิด
้
โอ้เจ้าบ่ต้องไปคิดพ่อ
ขึ้นเลยนะทางหลัง
อืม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 
แม่คำนวณให้แล้วว่ามื้อเจ้าบ่มีสิทธิ์ได้ใส่โม่ปูนแล้ว
แม่น
เข้าบ่ได้แน่นอนครับยังไงก็ติดชายคาตัวนี้แน่นอนตามปื้อ
แม่นแม่นแม่น
แม่นค่ะพี่
เลยแหละ
เนาะ
แม่นความแม่นแล้ว
ตำแน่นอนเลยหลังคาน่ะ
ทำมาแล้วผมเจอหลายเยอะแล้ว
ก็
<laughs>
เชิงซาก็เงี้ยไปเทพ
เออ
เดี๋ยวดูราคาออก
ไม่ฝ่าเอาดิ
เอา เอาสังสีลงก่อน
สรุปเข้าไม่ได้นะครับพี่น้องนี่เพื่อนก็ทำงานอยู่
เทปูนเข้าไปดี
ธนวัฒน์ก่อสร้างเนาะมาก่อน
เคยเคยเคย
อ่า
ไม่เข้าวันนี้จะเข้าวันไหน
ทำงานอยู่
อ่ะเราก็
ร้านธนวัฒน์นะครับ เอฟ ซี ที่ พี่คนนี้นะครับ
เร็วรวดเร็วทันใจนะครับ เอฟ ซี
ลองผสมเอาเนาะ
เออ
ผสมเอา
ผสมเอาเทียว ยังไงได้
ก็แบบนั้นแหละ
เจ้าสิย่านเฮ็ดหยังผ่านมาแล้วแหม
มันเข้าไม่ได้ไหม อ่า เราผ่านมาแล้ว
สวัสดีนะคุณผู้ชมก็
หินทรายก็มันก็ไม่ถึงนี่นี่
มีเอฟ ซี โทรมาเนาะ นะผมก็รับสายนะ
เออ เอฟ ซี เข้ามา
โทรมาเฉยๆ
แจ้งข่าวดี
ไม่มีข่าวดี
อ๋อไม่มีหรอ
เขาโทรมาว่าไม่เห็นช่อง
อ๋อ
ก็เลยสอบถามว่าไม่ได้ลงคลิปเหรอ
เสียบไฟมาหรือบ่ลูก
อื ม
น่าจะถูกกีดกันเนาะ
มันเสียบเฮอแล้วบ่ตะบู
เขานั้นใน เขากดยกเลิกติดตามก็เลยไม่เห็น
เอินว่าแม่เป่าเสียบให้ไฟนะ
<laughs> นะฮะพี่น้อง
ล่าสุดนะมี ของมาส่งเนาะ
ดีดี นี่มันต้องเอาแผ่นตัวนี้ลงก่อน
นะครับก็ ครั้งแรกที่รถหลังคาเหล็กเตางอยเตางอยหลังคาเหล็ก มาส่งไกลที่สุดเท่าที่เคยส่ง
อืม
นี่ถ้าเกิดไม่เกรงใจผมว่าจะสั่งโน่นนะ ไปที่อ่าบ้านผมเลย
<laughs>
ครับ ไปไปไปไหมครับกุสุมานประมาณ
ร้อยโล
กุสุมาน
ไปครับไปครับ
ต้องคุยกับเจ้านายครับ
โอ้
วันเนี่ยผมไปซ้ำหมอมาเนี่ยวันเนี่ย
โอ้
บ้านคอยพุ่นน่ะ
ครับวังสามหมอมันนะ
มันคือไปไกลเถอะ
ไปแล้วสีธาตุก็ไปมาแล้ว
โอ้
ไปหมดครับแล้วแต่เจ้านาย
โหเจ้านายสั่งไป
บ้านเกิดผมก็ท่านบุแล้วสามหมอบุแล้ว
ครับ เมื่อวานพากันแล้วไปทางวาริศ
อืมครับ
โอ้
ไปพระโคนว่า
ไปส่งไปส่งถึงบ้านช่างพงเลย
ใช่
คนน้ำหมอ
โอ้โหไม่น่าเชื่อเลยนะ เอฟ ซี
จะพงพูดบ้านไหนอ่ะ
แสดงว่ายังพงจะมาสั่งของที่นี่ก็ได้นะนี่
มีข้าวส่งไปกิโลมั้ง
นี่นะ เอฟ ซี ไม่น่าเชื่อว่าร้านหลังคาเหล็กเตางอยจะส่งไกลใกล้ได้
เดี๋ยวข้างหน้านี่
ยังนี่
นี่ข้างหน้าชั่วโมงนี่เดี๋ยวเดี๋ยวยกของออกไปก็โล่งแล้วนี่ วางข้างหน้า
อันนี้มันเป็น
เอ็ม
บอหลังคาของน้ำ
เหรอโอเค นี่นะเดี๋ยวยกย้ายข้างหลังเลย
นี่นะท่านผู้ชมทุกท่านก็เป็นเรื่องเป็นราวนะเป็นข่าวเป็นคราว
อ้าวคลิปนี้ประมาณนี้เนาะพี่น้อง
เสร็จแล้วเหรอ
เจอกันใหม่ครับ
เอาทีเดียวสองคลิป
เอฟซี เพื่อนก็ทยอยขนลงอยู่ครับ
โอ้ลุงนี่โทรศัพท์เครื่องใหม่โอ้แจ้วกันสั่น
เอฟซี สั่นอยู่
สันอยู่
จริงๆได้โทรศัพท์กันสั่นแล้วไม่น่าจะถือนิ่งขนาดนั้นถ้าเป็นผมผม
อันยาวนี่เขาเอาไว้ใช้
อย่างนี้เลย
เดี๋ยวผมเดินให้ก็ได้ครับ
เอาไว้ด้านคานก็ได้
เรียบเลย
ว่าหมดแล้ว
นี่ครับ
อันนี้เต็มคาราเบลครับนี่แผ่นมุมตัวบ้าน เอฟ ซี
มาไกลสิ
คนคนที่มาส่งของนี่เขาใช้หัวนะ เอฟ ซี
คนคนมีหัว
เขาใช้หัวเขามีหัวนะนี่
ถ้าคนที่จะใช้อะไร
ผมก็ใช้อย่างอื่นขยับติดแผล
เอาย้ำออกอีกก็ได้ครับ
ยกได้ได้อยู่
คือบอกเอาเอาไปผุนแล้วนะเอาไปไกลๆแล้วนะ
แบบนี้จะขึ้นง่ายครับมันดึงขึ้นเลยนะ
ใหญ่ใหญ่
บุกสุผมยังสิง่ายอันนั้นอยู่ครับง่ายเฮือนอยู่
โอเคครับผม
ของมาส่งนะท่านผู้ชม ของใหญ่
จะตักใหญ่
ไม่ว่าใกล้หรือไกลก็ส่งหมดโอเคเจ้านายบอกให้มา ได้หมด
อยู่ที่เจ้านายครับจะใกล้จะไกลอยู่ที่เจ้านาย
อืม
เราเอาไม้แล้วนั่นใช้ไม้แล้วน่ะ
เอามาอีกคันนึงแล้วนะ
เออมาล่าสุดผมล่าสุดโอ้ขอเลี้ยวขอเลี้ยว
ไม่ใช่ไม่ใช่
โอ้นี่ไกล
น่าจะไม่ใช่นะ
เรามาส่งของเราเอาจอดนั่นน่ะ
โอเคครับผมก็เลอะเทอะกันใหญ่แล้วนะพี่น้องก็ฝากคลิปไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผมสวัสดีครับผม
ล่าสุดก็ถอยหลังเข้ามาจะที
ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ